แก๊งตกทองกลับมาอีกแล้วครับท่าน คราวนี้ นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงถูกตกทองไปได้1 บาทครับหลังจากที่เธอ เพิ่งที่จะถอยทองออกมาได้ไม่กี่นาทีครับก็โดนแก๊งกลุ่มนี้มาหลอกลวงและต้มตุ๋นเธอเดี๋ยววันนี้รองอ๊อดจะพาไปพูดคุยกับเหยื่อครับเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับประชาชนทั่วๆไปโดยเฉพาะนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆครับตามรองอ๊อดมาครับ
นะครับเดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไปพูดคุยกับเหยื่อนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าน่าสงสารเธอมากเลยนะครับ เพิ่งที่จะ ถอยทองออกมาได้1 บาทนะครับ ยังไม่ทันได้ใส่ โอ้โหเดี๋ยวนะฮะรองอ๊อดจะไปยังไงครับกล้องตามมาครับรองอ๊อดมาทางนี้เลย โทษนะครับ นี่รองอ๊อดมาอย่างนี้เลยครับ โอ้ครับผม นี่ นะครับ นะครับ นี่ครับ หลังจากที่รอดอย่างทุลักทุเลมาครับนี่ครับ รองอ๊อดอยู่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ก็จะเห็น
นักศึกษาเดินขวักไขว่ไปมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางเหยื่อผู้เสียหายครับ โอ้นี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่
ค่ะ
ก็ นี่ครับก็คือเหยื่อผู้ที่ ถูกตกทองไป1 บาทครับเดี๋ยวรองอ๊อดจะพามาพูดคุยกับเธอครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนะฮะ เพราะว่า มันค่ำแล้วมันจะมองไม่เห็น ครับ อยากจะให้ แนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเป็นใครมายังไงอะไรยังไง เอาเป็นชื่อนามสมมุติแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ชื่ออะไร
เอาเป็นชื่อหมวยก็แล้วกันค่ะ
ชื่อหมวยแม่ <laughs> เนอผิวขาวหมวยแล้วอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ20 ปีค่ะ
20 ปีนะครับปัจจุบันนี้ก็คือ เรียนหนังสืออยู่
ค่ะกำลังมาศึกษาต่อที่รามคำแหงนี่เลยค่ะ
รามคำแหงนะครับ ก็รองอ๊อดเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ
เรียนหนังสือตั้งใจเรียนให้จบ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาออกมาทำงานเป็นนักข่าวเหมือนรองอ๊อดนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวให้ช่วยให้น้องหมวยนะ
ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าทราบว่าวันนี้
ค่ะ
เพิ่งถอยทองออกมาแล้วก็ไปโดนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ค่ะคือว่าวันนี้นะคะประมาณ
ครับ
ประมาณ 11 โมงค่ะ ได้ลงไปกินข้าว
เออ
แล้วก็ไปบิ๊กซีค่ะ
ครับ ครับ
ไปเดินบิ๊กซีไปซื้อน้ำ
บิ๊กซีสาขาราม
สาขาหัวหมากนี่แหละค่ะ
อ๋อหัวหมากรามคำแหงนะครับ
ค่ะรามคำแหงค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ไปซื้อน้ำผลไม้ แล้วก็ขนมค่ะจะมาหาพี่ชายค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เดินลงจากสะพานลอย
อ่า ครับ
หน้าบิ๊กซีอะค่ะ
ครับ
เดินมาเรื่อยๆ ว่าจะมาข้ามสะพานลอยตรงหน้าฮอลลีวูดค่ะ
เออ ครับ
เพื่อที่จะมารามคำแหงค่ะ
ครับ
แต่ระหว่างเดินทางมาค่ะ ก็ มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
เดินมาถามว่าน้องคะ
ครับ
เจอกระเป๋าใบสีขาวเล็กๆ หล่นอยู่บ้างไหมคะ หนูก็เลยตอบว่าไม่ทราบค่ะ
อ๋อ
หนูไม่เห็น
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง
เออ
มาใส่เสื้อลายมาถามหนูว่า
ครับ
น้องพี่เห็น ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน เก็บใส่กระเป๋าของเขา
อ๋อครับ
แล้วช่วงที่หนูยืนคุยกับผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ครับ อายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ30กว่านี่แหละค่ะ
คนแรกนะ
คนแรกประมาณ30กว่านี่ค่ะไม่แก่มาก
ครับ เอาไม่แก่นะ
ค่ะ ใส่เสื้อยื
30 กว่า
ดสีขาวค่ะใส่กางเกงขาสั้นค่ะ
ครับ ครับ
แล้วคนที่สองก็คือมีอายุหน่อยค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 38ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ 38มีอายุเหรอฮะ
มีอายุค่ะ
รองออส 40กว่าแล้วรองอ๊อดยังไม่มีอายุเลยนะเนี่ย
ก็หน้าเขาแก่หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
<laughs>
หน้าคนมันก็
อ๋อดูเหมือนใช่ฮะเหมือนรองอ๊อดเลยนะอายุ40กว่าแล้วหน้าตายัง20กว่าเลยเนาะ
ไม่ได้บอกตัวเลขนะคะ ค่ะ
มีมากมายเลย
ค่ะ
พวกแก๊งตกทอง
ค่ะ
พวกแก๊งต้มตุ๋น
ค่ะ
จี้ชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ โอ้ยมีมากมายเลย น้องหมวยต้องระวังนะ
ค่ะ
ในบางครั้งเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องระวังด้วย แล้วทีนี้จะบอกพ่อแม่ยังไงเนี่ย ฮะ
ก็คง
เป็นทองที่เราสะสมเงินซื้อหรือว่า
เป็นทองที่เวลาสอบได้
เออ
แบบลุงเขาก็จะซื้อเป็นของรางวัลให้อะค่ะ
เหรอ น้องหมวยก็คือพูดง่ายๆว่าแก๊งทั้งหมดนี้ก็คือมีทั้งหมดประมาณ3คน
ค่ะ
ทำงานกันเป็นทีมเลยนะ
ค่ะ ทำแบบเนียนจนทำให้เราแบบจับไม่ได้เลยค่ะว่า
เหรอ อ๋อ
เขาเป็นคนร้ายอะค่ะ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวน้องหมวยฝาก ถึงเจ้าที่ยังไงอยากให้เจ้าที่ดำเนินการยังไงให้ครับ
ค่ะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่นะคะ จับคนร้ายให้ได้เร็วๆ ถึงหนูจะไม่ได้ทองคืนก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อยากให้เขาเอาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป เพื่อที่จะไม่ได้ไปทำกับคนอื่น คนอื่นจะไม่ได้เดือดร้อนเหมือนหนูค่ะ
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดินเขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
อ้าวทำไมลืมอ่ะ
หมดเหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก ลงเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร
คือหนูก็คิดว่าเขาจะพาเอาทองไปคืนผู้หญิงคนนั้นหนูไม่คิดว่าจุดประสงค์เขาคือไม่ได้อยากคืนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าน้องจำหน้าได้พาพี่ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาบอกว่าหนูจำได้ค่ะเดี๋ยวหนูพาไปหนูก็อยากให้คนผู้หญิงคนนั้นอ่ะได้คืนเพราะว่าเขาร้องไห้เขามาถามหนูแล้วแบบร้องไห้น่าสงสารอ่ะแล้วแบบเขาบอกว่าเนี่ยเป็นทองเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเขาบอกเงี้ยเขาก็เปิดกระเป๋าให้หนูดูแค่เนี้ยหนูก็รู้ว่ามันเป็นทองมันก็เส้นขนาดเนี้ย แต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะทำกับหนูแบบนี้ก็คือใส่ทองเห็นทองนั้น
เห็นแต่อีกทีเปิดปุ๊บมันเป็นเศษตังค์อ่ะ นี่ก็
ก็คือเขาเปลี่ยนไงคะเขาเปลี่ยน
มายากลเหมือนกัน
อีกถุงหนึ่งใส่ในกระเป๋าแต่อีกก้อนหนึ่งที่เป็นทองเป็นถุงทองอ่ะเขาถือไปทั้งทองหนูแล้วก็ทองที่เขาเก็บได้ที่ว่าจะไปคืนผู้หญิงคนนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาเก็บได้จริงๆหรือเขาเป็นแก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน
ใช่
แก๊งเดียวกันแหละ
คือก็ คนใช่ไหมมาปุ๊บมาคุยอีกคนก็มาบอกเก็บได้ต้องเอาไปแบ่งกัน
เกี่ยวกับเรื่องที่ทาง นักศึกษารามคำแหงโดนตกทองเนี่ย
ครับ
ก็หลังจากแจ้งความแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการยังไงต่อไป
ก็คืออันดับแรกคือต้องสอบสวนปากคำเสร็จแล้วก็ส่งผู้เสียหายไปสเก็ตภาพคนร้ายที่
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อได้มาแล้วเสร็จแล้วก็
อืม
ดูประวัติของคนที่เคยต้องหาคดีอาญาในทำนองนี้
ครับ ครับ
นะแล้วก็ ให้ฝ่ายสืบสวน
ครับ
ติดตามจับกุม
ในพื้นที่สน.หัวหมากนี่ที่ผ่านมาเคยมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยไหม
เคยครับเคยครับ ก็มีบ้าง
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกตามห้างสรรพสินค้า หรือบางทีก็หน้ามหาลัยมาไอตาม
ครับ
ท้องถนน
ครับ
ป้ายรถประจำทาง
ครับ
คือคนร้ายแก๊งคนร้ายก็จะมีประมาณ3คน
อ๋อ
ประมาณ3คน
ก็คือแบ่งงานทำงานชัดเจน
ครับใช่แบ่งหน้าที่การทำ
ฝาก ถึงประชาชนนิดนึงครับถ้าเจอลักษณะนี้อยากจะให้ <laughs> ทำยังไงมีสติยังไงครับ
อ๋อ ครับก็คือ ถ้าสมมติมาคนเดียวเนี่ยก็
ครับ
อย่าไปไว้ใจใครเช่นสมมติมายืนอยู่ป้ายรถประจำทางเนี่ยมีคน
ครับ
มาตีสนิทมา
ครับ
ก็ พยายามใช้สตินิดนึง
ครับ
นะว่าคนเราไม่รู้จักเขามาชวนคุยเรื่องอะไรต้
ครับ
องพยายามใช้สตินิดนึง
ครับ
ครับก็ได้แต่หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามจับกลุ่มแก๊งคนร้ายแก๊งนี้ มาดำเนินคดีให้ได้ในเร็ววันนี้นะครับ วันนี้เวลาหมดเวลา ขอบคุณชาคริตสิทธิ์น้อยถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามออนทัวร์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันคราวหน้านะครับ ฝากนิดนึงนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ให้เธอสู่สวงสวรรค์ อีกไม่นานพบกัน ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขอบวชอุทิศ กุศลส่วนบุญไปถึง เคยเป็นคนรักครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งไม่มีวันจาง